สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับรายการป้องปากอยากเล่านะคะ คุณผู้ชมวันนี้เราอยู่ด้วยกันในวันศุกร์ที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ทางหน้าจอช่อง สิบเอ็ด NBT ทีวีอีสาน หรือว่าช่อง สิบเอ็ด NBT ภาคอีสาน วันนี้อยู่กับมี่วิรัตมหันต์ แล้วก็น้องบาสพัชระดวงสูงเนินค่ะ
อืมแปลกหน้าแปลกตาไปนะครับ เพราะว่าปกติแฟนรายการจะเรียกร้องร้องวารีสนอวาทีมา แต่ว่าวันนี้คุณวารีสนอวาทีติดภารกิจ
ค่ะ
ไม่รู้ว่าแอบไปเดทกับใครหรือเปล่าวัน
อืม
สิบสี่ กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์แบบนี้
วันนี้วันแห่งความรักไงนะคะ
อ่า
มาแบบนี้
หยอกครับหยอกหยอกหยอกไปติดภารกิจติดภารกิจนะครับ
<laughs>
วันนี้ก็พบกับผมนะครับพัชระดวงสูงเนิน
ค่ะ
แต่ว่าก็ยังมีข่าวสารที่น่าสนใจเช่นเคย รวมไปถึงช่องทางให้ติดตามรับชมก็เช่นเคยครับ
อืม
กดไปที่หมายเลข สิบเอ็ด NBT ทีวีสามหรือว่าจะรับชมผ่านช่องทางออนไลน์ก็ไปที่เพจ Facebook ครับ NBT UBON หรือว่าใครไม่สะดวกรับชมสดๆ ก็สามารถติดตามย้อนหลังได้ที่ช่องทาง YouTube ครับ NBT สิบเอ็ด UBON ก็ได้เช่นเดียวกันครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กันหน่อยนะคะ พิมพ์เข้ามาหน่อยวันนี้อย่างที่น้องบาสบอกไปเดทที่ไหนจริงๆแล้วทุกความรักไม่ว่าจะเป็นความรักของพ่อแม่ครอบครัวหรือคนที่เรารัก
อ่า อืม
หรือว่าเพื่อนร่วมงานด้วยกันเองนะคะ มาแชร์หน่อย หลายคนก็เลือกวันนี้เป็นวันเริ่มต้นชีวิตคู่
ใช่ ครับ
เดี๋ยวเราก็จะมีสีสันมาฝากในข่าวเช้าพรุ่งนี้แน่นอนเกี่ยวกับเรื่องของบรรยากาศการจดทะเบียนอย่างสุรินทร์ใกล้ๆนี้วันนี้เราก็มีข่าวมาฝาก
อามีเหมือนกันเขาบอกว่าจดทะเบียนอยู่บนหลังช้างเลยอาจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาติดตามกันเพราะว่า
อ่า ค่ะ
รวมไปถึงเอาเรื่องของสถิติมาให้ดูกันด้วยเพราะว่าวาเลนไทน์ปีนี้เขาบอกว่าจะกระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศได้ดีมากนะครับเพราะวาเลนไทน์ปีนี้ตรงกับวันศุกร์อาจจะเป็นหยุดยาวศุกร์เสาร์อาทิตย์เลยหรือเปล่าบางคู่ก็คือดินเนอร์กันยาวๆนะครับรวมไปถึงก็ยังมีนโยบายของทางรัฐบาลเช่นเคย
อ่ะ อ่า อื ม ค่ะ ใช่ค่ะ
ในเรื่องของหนี้สินเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาที่ทางรัฐบาลเนี่ยเร่งจะแก้ไขมาอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วซึ่งตอนนี้ก็อีกหนึ่งโครงการดีๆที่เพิ่มเข้ามาก็คือคุณสู้เราช่วยนะครับคุณสู้หรือเปล่ารัฐบาลก็พร้อมที่จะช่วยเช่นเดียวกันซึ่งตอนนี้นะครับในรอบแรกๆก็ได้ไปเขาเรียกว่าช่วยเหลือของลูกหนี้ที่เป็นลูกหนี้ของธนาคารตอนนี้เป็นของอ่านอนแบงก์แล้วนะครับจะเป็นไงเดี๋ยวมาติดตามรายละเอียดกันนะครับซึ่งตอนนี้ทางคณะรัฐมนตรีเองครับก็ได้มีการอนุมัตินะครับซอสโลมธนาคารออมสินกว่า
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ห้าหมื่น ล้านบาทหนุนนอนแบงค์ร่วมแก้หนี้ผ่านโครงการคุณสู้เราช่วยนะครับช่วยลูกหนี้รายย่อยลดภาระผ่อนเหลือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ลดดอก สิบเปอร์เซ็นต์ หนี้ต่ำ ห้าพัน นะครับจ่าย สิบเปอร์เซ็นต์ ปิดจบทันทีซึ่งเปิดลงทะเบียนนะครับถึงวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับซึ่งทางคณะรัฐมนตรีนะครับก็มีมติให้ความเห็นชอบมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้รายย่อยของผู้ประกอบการธุรกิจนะครับการเงินที่ไม่ใช่สถาบันการเงินภายใต้โครงการคุณสู้เราช่วยและหลักเกณฑ์เงื่อนไขนะครับและกระบวนการเบิกจ่ายโครงการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำสำหรับผู้ประกอบธุรกิจนอนแบงก์ของธนาคารออมสินตามที่กระทรวงการคลังได้เสนอนะครับซึ่งครั้งนี้ก็มีมาตรการสองส่วนหลักด้วยกันส่วนที่หนึ่งครับคือมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้รายย่อยนนแบงก์ภายใต้โครงการคุณสู้เราช่วยเป็นยังไงครับพี่มี่
รายละเอียดนะคะ คือมาตรการปรับโครงสร้างหนี้ แบบลดภาระดอกเบี้ยค่ะ โดยเน้นการตัดต้นเงินนะคะ ซึ่งกำหนดคุณสมบัติของลูกหนี้และประเภทสินเชื่อออกเป็น ห้า ประเภทค่ะ ได้แก่ หนึ่ง สินเชื่อจำนำทะเบียนรถยนต์ อันนี้วงเงินรวมเนี่ยจะไม่เกิน แปดแสน บาทนะคะ สอง สินเชื่อจำนำทะเบียนรถจักรยานยนต์ วงเงินรวมไม่เกิน ห้าหมื่น บาท สาม สินเชื่อส่วนบุคคลภายใต้การกำกับวงเงินรวมไม่เกิน หนึ่งแสน บาทนะคะ หรือ สองแสน บาท สี่ ค่ะ สินเชื่อส่วนบุคคลดิจิทัลนะคะ วงเงินรวมไม่เกิน สองหมื่น บาท ห้า สินเชื่อรายย่อยเพื่อการประกอบอาชีพภายใต้การกำกับของ Nano Finance นะคะ วงเงินรวมไม่เกิน ห้าหมื่น บาท ทั้งนี้เรื่องของการช่วยเหลือนะคะ ช่วยเหลือยังไงล่ะ มาดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ คืออย่างแรกคือลดภาระผ่อนชำระค่างวดเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ของค่างวดก่อนเข้าร่วมโครงการ หรือเข้าร่วมมาตรการนี้เป็นเวลา สาม ปี โดยสินเชื่อหมุนเวียนนะจะต้องจ่ายเงินค่างวดไม่ต่ำกว่า สองเปอร์เซ็นต์ ของยอดหนี้ คือมีเงื่อนไขอยู่นะคะ สอง ค่ะ ลดอัตราดอกเบี้ย สิบเปอร์เซ็นต์ จากอัตราดอกเบี้ยก่อนเข้าร่วมมาตรการตลอดระยะเวลา สาม ปี โดยดอกเบี้ยส่วนที่จะลดจะพักชำระไว้ทั้งหมด หากลูกหนี้สามารถปฏิบัติตามเงื่อนไขได้ ข้อ สาม นะคะ ลูกหนี้ที่อยู่ในมาตรการจะไม่สามารถก่อหนี้ใหม่ ภายใน สิบสอง เดือนแรก ก็คือถ้าเข้าร่วมมาตรการแล้วในระยะเวลา สิบสอง เดือนแรกเนี่ยจะไปสร้างหนี้สินใหม่ไปกู้ใหม่ไม่ได้นะคะ
อืม
แล้วก็จะถูกรายงานข้อมูลต่อบริษัทข้อมูลเครดิตแห่งชาติจำกัดหรือว่า เอ็น ซี บี เป็นรหัสพิเศษค่ะ ทั้งนี้สำหรับสินเชื่อวงเงินหมุนเวียนที่ลูกหนี้ยังไม่เบิกใช้ก่อนเข้าร่วมมาตรการ ลูกหนี้ยังสามารถใช้สภาพคล่องจากวงเงินส่วนที่เหลือได้มาดูข้อ สี่ กันค่ะ หากลูกหนี้ไม่สามารถปฏิบัติตามเงื่อนไขหรือไม่สามารถชำระหนี้ได้ จนกลายเป็นสถานะคือหนี้ เอ็น พี แอล ลูกหนี้ต้องออกจากมาตรการ โดยจะต้องชำระดอกเบี้ยที่พักชำระไว้ตามเงื่อนไขเดิม ในส่วนที่ภาครัฐไม่ได้สนับสนุน คือง่ายๆคือเงื่อนไขมาแล้ว แต่ถ้าทำไม่ได้เป็นยังไง อันนี้เขาก็บอกรายละเอียดด้วยค่ะ
อืม ครับไปดูอีกหนึ่งมาตรการสำคัญครับคือมาตรการลดภาระหนี้ให้แก่ลูกหนี้ที่ถูกจัดนะครับชั้นเป็น
อืม
เอ็น พี แอล ที่มียอดหนี้ไม่สูง ซึ่งต้องเป็นลูกหนี้บุคคลธรรมดานะครับที่ค้างชำระเงินต้นหรือดอกเบี้ยนะครับเป็นระยะเวลารวมกันเกินกว่า เก้าสิบ วัน
อืม
นับแต่วันถึงกำหนดชำระนะครับและก็มีภาระหนี้คงค้างไม่เกิน ห้าพัน บาท ทั้งนี้ครับก็ครอบคลุมสินเชื่อทุกประเภทที่กู้ในนามบุคคลธรรมดา ซึ่งก็เป็นการปรับโครงสร้างหนี้แบบผ่อนปรนนะครับ โดยลดภาระหนี้ โดยลดภาระให้ลูกหนี้จ่ายชำระหนี้ สิบเปอร์เซ็นต์ ของภาระหนี้คงค้าง ส่วนภาระยอดหนี้นะครับคงค้างที่เหลืออีกร้อยละเก้าสิบ แบ่งเป็น หนึ่ง ภาครัฐอุดหนุนผ่านโครงการซอฟท์โลนนะครับสำหรับผู้ประกอบธุรกิจนอนแบงก์ของธนาคารออมสิน เก้า สิบเปอร์เซ็นต์ สอง ครับ นอนแบงก์รับภาระเองอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ของภาระยอดหนี้คงค้างที่เหลือนั่นเองครับ ซึ่งทางนี้เองครับทางนอนแบงก์ก็สามารถยื่นขอสินเชื่อได้จนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยทางธนาคารออมสินเองก็จะเบิกจ่ายเงินกู้ให้แล้วเสร็จภายในวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทั้งนี้เองครับระยะเวลากู้ไม่เกิน สาม ปี นับจากวันที่เบิกจ่ายวงเงินกู้ครั้งแรก ซึ่งมีวงเงินโครงการทั้งหมดจำนวนกว่า ห้าหมื่น ล้านบาทครับ
ค่ะด้านนายเผ่าภูมิโรจนสกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะคะก็บอกว่าวงเงินสินเชื่อซอฟท์โลนนะคะของ Non-Bank แต่ละรายขึ้นอยู่กับการสูญเสียรายได้ของ Non-Bank แต่ละแห่งที่เกิดจากการให้ความช่วยเหลือลูกหนี้ครั้งนี้นั่นเองมาดูมาตรการค่ะมาตรการที่หนึ่งนะคะมาตรการจ่ายตรงคงทรัพย์ช่วยลูกหนี้สินเชื่อบ้านรถและก็ เอส เอ็ม อี ขนาดเล็กที่มีวงเงินไม่สูงมากให้สามารถคงทรัพย์สินนะคะเป็นทรัพย์สินที่ใช้ในการดำรงชีพและประกอบอาชีพเอาไว้ได้สำหรับสินเชื่อบ้าน Home for Cash นะคะไม่เกิน ห้า ล้านบาทสินเชื่อรถยนต์ไม่เกิน แปดแสน บาทสินเชื่อรถจักรยานยนต์ไม่เกิน ห้าหมื่น บาทและก็สินเชื่อ เอส เอ็ม อี ไม่เกิน ห้า ล้านบาทค่ะโดยมาตรการดังกล่าวนะคะจะช่วยปรับโครงสร้างหนี้และก็ลดค่างวดในปีที่หนึ่งเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในปีที่สองเหลือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในปีที่สามเหลือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และพักภาระดอกเบี้ยเป็นระยะเวลา สาม ปีโอ้โหดีขนาดนี้เลยนะคะโดยค่างวดที่จ่ายจะนำไปตัดชำระเงินต้นทั้งหมดขณะที่ดอกเบี้ยที่พักไว้ตลอดระยะเวลา
ครับ
สาม ปีก็จะได้รับการยกเว้นตามเงื่อนไขนั่นเองสองนะมาตรการที่สองคือจ่ายปิดจบอันนี้ขยายข้อมูลให้หน่อยคือช่วยลดภาระหนี้ให้แก่ลูกหนี้บุคคลธรรมดาที่ เอ็น พี แอล แต่มียอดคงค้างหนี้ไม่สูงก็คือไม่เกิน ห้าพัน บาทนั่นเองโดยเป็นการปรับโครงสร้างหนี้ให้ลูกหนี้ชำระหนี้ขั้นต่ำเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าพัน บาท สิบเปอร์เซ็นต์ เท่าไหร่นี่นะคะคุณผู้ชมคำนวณได้เลยยอดไม่ได้สูงมากนะคะ
ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดหนี้คงค้างเพียงปิดหนี้ได้ทันทีเลยนะคะเพื่อที่จะปิดหนี้นี้ให้ได้นั่นเองประชาชนสามารถสมัครเข้าร่วมโครงการได้ที่ระบบลงทะเบียนของธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะเข้าไปที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท บี โอ ที ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สแลช คุณสู้หรือว่าจะติดต่อสถาบันการเงินเจ้าหนี้ที่เข้าร่วมโครงการทุกแห่งอันนี้ถึงวันที่ สามสิบ เมษายนนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะ
ครับซึ่งทางล่าสุดเองครับทางธปท.ก็ได้ร่วมกับทางกระทรวงการคลังธนาคารออมสินและผู้ประกอบธุรกิจนอนแบงก์อื่นๆนะครับที่ไม่ได้เป็นบริษัทในกลุ่มธุรกิจทางการเงินของธนาคารพาณิชย์สนับสนุนการให้ความช่วยเหลือลูกหนี้รายย่อยตามโครงการคุณสู้เราช่วยเพื่อเพิ่มเติมนะครับโดยผู้ประกอบธุรกิจนอนแบงก์จำนวนสองรายที่มีคุณสมบัติและผ่านการพิจารณาได้แก่ หนึ่ง ครับ บริษัทเมืองไทยแคปิตอลจำกัดมหาชน และ สอง บริษัท อีออน ธนสินทรัพย์ไทยแลนด์จำกัดมหาชน
อืม
จะได้รับการสนับสนุนซอฟต์โลนจากธนาคารออมสินนะครับ เพื่อลดต้นทุนในการส่งผ่านความช่วยเหลือไปยังลูกหนี้ และนนแบงค์ทั้งสองรายนี้จะร่วมสนับสนุนเม็ดเงินในการช่วยเหลือลูกหนี้อีกด้วยนะครับ ซึ่งลูกหนี้ของนนแบงค์ทั้งสองรายเองข้างต้นก็ที่สนใจสามารถเข้าร่วมมาตรการภายใต้โครงการคุณสู้เราช่วยนะครับ
ค่ะ
สามารถศึกษารายละเอียดของมาตรการและก็สมัครเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 นะครับ บี โอ ที ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สแลช คุณสู้ ตั้งแต่วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นะครับที่ผ่านมาจนเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีไปจนถึงวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีหรือติดต่อได้ครับสาขานนแบงค์ที่เข้าร่วมมาตรการ และสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ บี โอ ที Contact Center นะครับของทปท.โทรไปที่ หนึ่งสองหนึ่งสาม หรือว่า call center ของผู้ประกอบธุรกิจนนแบงค์ที่เข้าร่วมโครงการนั่นเองนะครับ
ค่ะ นี่ก็น่าสนใจมากๆเลย
ซึ่งน่าสนใจมากๆ
คือคุณผู้ชมฟังมาถ้าสมมุติว่าดูรายละเอียดโครงการจริงๆ คือตั้งใจช่วยจริงๆ
ใช่ครับ
คืออยากยื่นมือเข้าไปช่วยแล้วอยากให้ลุกขึ้นมาจากตรงนั้น
อืม
คือเข้าใจเลยว่าหนี้แต่ละคนจำนวนเงินแต่ละคนก็ไม่เท่ากัน
ใช่ครับ
ห้าบาทสิบ บาท แต่ละคนไม่เท่ากัน ร้อย บาท พันหนึ่งแต่ละคนไม่เท่ากัน แต่โครงการที่รัฐบาลออกมาก็อยากให้ลูกหนี้ทุกคนน่ะได้ลืมตาอ้าปากได้และที่สำคัญสถาบันการเงินรวมถึงธนาคารหรือว่าภาคธุรกิจต่างๆที่เห็นโครงการนี้ก็คือเห็นพ้องต้องกันว่ามันเป็นโครงการที่ดี
ใช่ครับ เห็นความต้องการ ใช่ครับรวมไปถึงพี่น้องประชาชนธรรมดาด้วยกันนี่แหละก็บอกว่าดีเหมือนกันเพราะว่าคือทางรัฐบาลก็อย่างที่บอกไปว่าช่วยเร่งแก้หนี้อยู่แล้ว
อ่า ค่ะ
ซึ่งที่ผ่านมาเหมือนอย่างเช่นยกตัวอย่างเนาะโควิดที่ผ่านมาเรื่องนี้ก็อาจจะเป็นแค่การยกเว้นของการจ่ายหนี้แต่อันนี้คือเป็นการพูดง่ายคือลดต้นลดดอกช่วยพี่น้องประชาชนที่เป็นหนี้เลยนะครับเพื่อจุดประสงค์เดียวกันหมดก็คืออยากให้หมดหนี้สินสักทีนะครับแล้วกลับมาใช้ชีวิตแบบปกติแบบไม่ต้องไม่ต้องเครียดเรื่องเรื่องหนี้สินอีกแล้วนะครับ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ อืม ค่ะแล้วก็หลายคนก็มองว่าวินัยทางการเงินนี่ถือว่าสำคัญอ่ะใครสนใจก็ หนึ่งสองหนึ่งสาม โทรไปเลยค่ะ ธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะ อีกเรื่องหนึ่งที่ทางรัฐบาลให้ความสำคัญเราจะเห็นในหน้าสื่อก่อนหน้านี้ว่าเรื่องของรถไฟฟ้ารถเมล์ฟรี
อืม
เรื่องของมาตรการที่ออกมาช่วยกันแก้ปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในเมืองหลวง
ครับ
เมืองหลวงก็คือกรุงเทพมหานครนะคะคุณผู้ชม ครม.อนุมัติมาตรการลดผลกระทบฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ระยะวิกฤตระหว่างช่วงคือ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมา ภาคการคมนาคมในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลเราก็คงจะเห็นผ่านหน้าสื่อผ่านหน้าข่าวนะคะว่าได้รับผลกระทบแล้วนะคะ พอมีเรื่องของมาตรการออกมาเรื่องของการขอรับการจัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพั พันห้าร้อยหกสิบแปด หรือว่างบกลาง อันนี้ก็สำคัญที่ต้องมีการมาชี้แจงรายละเอียดคือรายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือว่าจำเป็นนั่นเองค่ะนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมออกมาพูดถึงเรื่องนี้นะคะว่างบประมาณสำหรับการชดเชยที่ประชุมครม.อนุมัติมาในครั้งนี้รวมทั้งหมดตัวเลขอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบจุดสี่สาม ล้านบาทค่ะแบ่งออกเป็นอะไรบ้างแบ่งออกเป็นในส่วนขององค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือขสมก.อันนี้ก็คือรถโดยสารธรรมดาแบ่งเป็นจำนวนหนึ่งร้อยห้าอ่ะขออภัยค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ คันนะคะ แล้วก็รถโดยสารปรับอากาศ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบสี่ คัน วงเงินตรงนี้อยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดจุดหกเก้า ล้านบาท นอกจากนี้ยังมีเรื่องของการยกเว้นค่าบริการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนของรถไฟฟ้าสายสีแดง วงเงินอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าศูนย์ ล้านบาท อ่ะ สี่จุดเก้าศูนย์ ล้านบาทค่ะ และกรุงเทพมหานครนะคะสำหรับการบริการระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือว่า บี ที เอส แล้วก็รถไฟฟ้าสายสีเหลืองทอง สายสีทอง วงเงิน หนึ่งร้อยสามสิบสามจุดแปดสี่ ล้านบาทค่ะ
ครับทางนี้เองครับนายสุริยะนะครับตนก็ได้กล่าวว่าตนได้ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้องรวมทั้งให้กรุงเทพมหานครนะครับการรถไฟฟ้าขออภัยครับการรถไฟแห่งประเทศไทยการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยบริษัทรถไฟฟ้ารฟทนะครับจำกัดและองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพตรวจสอบสถิติปริมาณผู้โดยสารและค่าใช้จ่ายให้ตรงกับที่เกิดขึ้นจริงอย่างรอบคอบโปร่งใสและสามารถตรวจสอบได้อีกด้วยครับ
ค่ะช่วงที่ออกมาตรการมาหลายคนก็สงสัยก็มีการถามมีการวิพากษ์วิจารณ์กันบ้างผ่านทางโซเชียลมีเดียต่างๆคือเรื่องนี้นะคะท่านรองนายกก็บอกว่าตามที่มีข้อสงสัยในทำนองว่ามาตรการนี้เนี่ยสามารถช่วยลดปัญหาฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ได้จริงหรือเปล่า
อืม
ได้จริงไหมนะคะท่านรองนายกสุริยะก็บอกว่าอยากให้มองย้อนกลับไปว่าก่อนที่นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีจะตัดสินใจให้กระทรวงคมนาคมเปิดให้ประชาชนขึ้นรถสาธารณะฟรีเนี่ยจะเห็นตัวเลขของค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะนะตอนนั้นนะที่ยังไม่มีมาตรการออกมาคือค่าฝุ่นมันสูงพอค่าฝุ่นสูงก็เลยเป็นสาเหตุหนึ่งที่ให้ตัดสินใจเลยว่าต้องตัดสินใจดำเนินการโครงการอะไรก็ได้ออกมาในช่วงนี้เพื่อบรรเทาปัญหาซึ่งถือว่าเป็นการแก้วิกฤตฝุ่นในช่วงสัปดาห์นั้นได้ดีส่วนในระยะยาวกระทรวงการต่างประเทศและด้านความมั่นคงจะต้องไปดำเนินการในเรื่องของการพูดคุยกับประเทศเพื่อนบ้านเราจะได้ยินว่าฝุ่นข้ามแดนบ้างแหละนะคะ
อืม ครับ อืม
เพราะว่าเวลามาหน้าฝุ่นแต่ละทีนอกจากฝุ่นในประเทศเราแล้วนะคะฝุ่นข้ามแดนจากประเทศเพื่อนบ้านก็ถือว่าเป็นปัญหาที่ต้องแก้ไขในระยะกลางและระยะยาวต่อไปด้วยค่ะสำหรับแนวทางดังกล่าวนะคะคุณผู้ชมถือว่าเป็นวิธีการช่วยลดภาระค่าครองชีพให้กับประชาชนประหยัดเวลาด้วยเพราะตัวเลขที่มีผู้ไปใช้บริการก็สูงนะช่วงนั้นที่มีมาตรการออกมา
ใช่ครับ
ยี่ สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด มกราคม หลายคนก็ติดแฮชแท็กขึ้นรถเมล์ฟรี ขึ้นรถไฟฟ้าฟรีนะคะ แล้วก็หลายคนก็มีแฮชแท็กหนึ่งคือว่าช่วยกันลดเกี่ยวกับเรื่องของมลพิษทางอากาศคือฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นั่นเอง ก็นอกจากนี้ยังเป็นการกระตุ้นให้ประชาชนใช้ระบบขนส่งสาธารณะเกี่ยวกับเรื่องของไม่ต้องไปใช้รถที่เติมน้ำมันนะคะเป็นการช่วยโลกอย่างหนึ่งด้วยในเรื่องของการลดปริมาณฝุ่น
อื ม ใช่ครับ
พี เอ็ม สองจุดห้า นั่นเองค่ะ
อืม นะครับเรื่องของฝุ่น
อืม
พี เอ็ม สองจุดห้า ก็ต้อง เขาเรียกว่าคุยกันยาวๆ แก้ไขปัญหากันไปยาวๆนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ก็อาจจะเริ่มดีขึ้นแล้วนะครับ เพราะทุกหน่วยงานทุกภาคส่วนเขาร่วมมือกันจริงๆ
อืม ค่ะ
ท่านนายกเองก็ออกมาตรการมาอย่างตลอดเลย ทำทุกวิถีทางเพื่อให้พี่น้องประชาชนของประเทศไทยเนี่ยไม่รับผลกระทบมากกับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในเรื่องของรถไฟฟ้า อ่า รถไฟฟ้าฟรีก็เป็นอีกหนึ่งมาตรการดีๆนั่นเองครับ
ใช่ค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่ ช่วงหน้านะคะ เดี๋ยวมาดูตัวเลขกันว่าที่ทางหอการค้าไทยเขามีการคาดการณ์นะแต่ละปีเราก็จะเห็นว่าเขามีการคาดการณ์ว่าปีนี้อะไรจะคึกคัก
อืม
อะไรจะขายดี คือเป็นความเห็นแล้วก็เป็นการคาดการณ์ที่บ่งบอกถึงตัวเลขเศรษฐกิจด้วย
ครับ
รวมถึงบรรยากาศการเตรียมอะไรนะ จดทะเบียนสมรสบนหลังช้าง
จดทะเบียนสมรสบนหลังช้างนะครับ
อ่าจะเป็นอย่างไรติดตามในช่วงหน้าค่ะ
ได้เวลาของคนมักม่วน ชวนมาม่วนที่จังหวัดร้อยเอ็ด ขอเชิญชวนเที่ยวงานกาชาดจังหวัดร้อยเอ็ดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พบกับกิจกรรมการออกสลากกาชาด การแสดงศิลปะวัฒนธรรมจากเด็กและเยาวชน เครือข่ายหมอลำอีสาน รวมรำวงย้อนยุค รำวงคนร้อยเอ็ดเฮ็ดหยังกะม่วนปีสอง เลือกชิมช็อปสินค้าพื้นเมือง สินค้าโอท็อปคุณภาพดี พร้อมชมคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดัง ยกทัพมาสร้างความสนุกความม่วนตลอดทั้ง สิบ วัน ห้ามพลาดกับความสนุกสนานและกิจกรรมมากมาย เจ็ดถึงสิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ณ บริเวณศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ด เที่ยวงานกาชาด ร่วมทำบุญกับกาชาด ช่วยเหลือผู้ยากไร้และผู้ประสบภัยในจังหวัดร้อยเอ็ด
ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า คือฝุ่นขนาดเล็กที่สามารถเข้าไปในปอดและเลือดทำให้เกิดปัญหาสุขภาพรุนแรง แต่มันมาจากไหน จากการปล่อยมลพิษ จากการขนส่ง การเผาไหม้ขยะ และการปล่อยมลพิษจากโรงงานอุตสาหกรรม รวมทั้งสภาพอากาศที่อับชื้นทำให้เกิดฝุ่นเหล่านี้ค้างอยู่ในอากาศ ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ส่งผลกระทบต่อทุกวัย โดยเฉพาะเด็ก ผู้สูงอายุ การหายใจเข้าไปอาจทำให้เกิดโรคทางเดินหายใจ หัวใจหรือปอด วิธีการป้องกันจากฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยการใส่หน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า ใช้เครื่องฟอกอากาศในบ้าน และหลีกเลี่ยงการออกนอกบ้านในช่วงที่มีฝุ่นสูง ร่วมมือให้มีการลดการใช้รถยนต์ที่ปล่อยมลพิษ และการใช้พลังงานสะอาดจะช่วยลดการเกิดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า
เกาะติดการทำงานของรัฐบาลในรอบสัปดาห์ แจ้งทุกประเด็น ชัดทุกนโยบาย ตอบทุกข้อสงสัยของประชาชน กับโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี จิรายุห่วงทรัพย์ ในรายการเสียงจากใจไทยคู่ฟ้า ทุกวันเสาร์หลังเคารพธงชาติเวลา แปดนาฬิกาถึง แปดนาฬิกาสามสิบนาทีทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย พร้อมเครือข่ายกรมประชาสัมพันธ์
ป้องปากอยากเล่ากันต่อ วันนี้สีชมพูสดใสแน่นอนครับว่า
ค่ะ
สิบสี่
อืม
กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์นะครับอ่ะพี่มีส่งมอบหัวใจให้กับคุณผู้ชมแล้วนะครับเราจะมาพูดคุยถึงเรื่องของวันวาเลนไทน์กันบ้างนะครับซึ่งทางหอการค้าไทยนะครับได้ออกมาเปิดเผยบรรยากาศวาเลนไทน์ปีนี้คึกคักครับมูลค่าการใช้จ่ายขยายตัวสูงขึ้นถึง
<chuckles> อืม
เจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ คาดเงินสะพัดโดยรวมนะครับ สองพันเจ็ดร้อย ล้านบาทเลยทีเดียวซึ่งศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเปิดเผยพฤติกรรมการใช้จ่ายของผู้บริโภคในช่วงของวันวาเลนไทน์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากกลุ่มตัวอย่างนะครับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ คนทั่วประเทศพบว่าวาเลนไทน์ปีนี้ตรงกับวันศุกร์และต่อเนื่องวันหยุดเสาร์อาทิตย์อีกด้วยทำให้ภาพรวมผู้บริโภคส่วนใหญ่นะครับเชื่อว่าบรรยากาศปีนี้จะคึกคักเหมือนกับปีที่ผ่านมาและสามารถเร่งการจับจ่ายใช้สอยได้อีกมากเลยทีเดียวทำให้มูลค่าการใช้จ่ายสูงขึ้นโดยขยายตัว เจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าเป็นการขยายตัวที่สูงนะครับแล้วก็มีมูลค่าการใช้จ่ายเงินสะพัดโดยรวมที่อยู่นะครับอยู่ที่ สองพันหกร้อยเก้าสิบเก้าจุดห้า จุดหกห้า ล้านบาทนะครับราว สองพันเจ็ดร้อย ล้านบาทนับว่าสูงสุดนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นมาและมีค่าใช้จ่ายโดยรวมเฉลี่ยต่อคนนะครับอยู่ที่ สองพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด บาท สามสิบสี่ สตางค์สูงสุดในรอบ หก ปีและค่าใช้จ่ายเฉลี่ยต่อคนนะครับเฉพาะซื้อของสำหรับมอบให้กับคู่รักจำนวนตามเจนเนี่ยก็พบว่าเฉลี่ยรวมอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยหนึ่ง บาท ห้าสิบสี่ สตางค์ต่อคนโดย Gen X นะครับมากที่สุดเฉลี่ย หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสาม บาท สิบห้า สตางค์ต่อคนรองลงมานะครับเป็น Gen Y หนึ่งพันสองร้อยสามสิบแปด บาท ศูนย์เก้า สตางค์นะครับบาทต่อคนและก็ Gen Z นะครับอีก หกร้อยสิบเจ็ด บาท เก้าสิบห้า สตางค์ต่อคนนั่นเองครับ
ค่ะ มาดู ห้า อันดับแผนการใช้จ่ายในช่วงวาเลนไทน์กันบ้างค่ะ อันดับแรกนะคะ ไปทานข้าวนอกบ้าน คิดเป็น สี่สิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ งบประมาณเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งพัน ห้าร้อยยี่สิบเก้าบาทสามสิบแปดสตางค์ ต่อมาค่ะ ซื้อของขวัญอันนี้ สามสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ งบประมาณเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบสี่บาทแปดสิบหกสตางค์ ไปเดินห้างก็มีนะคะ คิดเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ งบประมาณเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทกับ ศูนย์ ห้า บาท อ่ะ ศูนย์ห้า สตางค์นะคะ ต่อมาค่ะ ซื้อดอกไม้ อันนี้ ยี่สิบเอ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ งบประมาณเฉลี่ยอยู่ที่ สองร้อยหกสิบเจ็ดบาทห้าสิบเก้า สตางค์ ไปดูหนังนะคะ นี่บรรยากาศในโรงหนังก็คงน่ารักอบอุ่นนะคะ
ครับ
สิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ งบประมาณเฉลี่ย ห้าร้อยเจ็ดจุดแปดหก บาทนั่นเองค่ะ
นะครับ คุณผู้ชมอยู่ในอันดับไหนกันบ้างนะครับ พูดพูดคุยเม้าท์มอยกันมาผ่านเพจเฟซบุ๊กกันหน่อยว่า
<chuckles> เออ
แบบว่าไปเดินทางที่ไหนของขวัญซื้ออะไรให้หวานใจกันบ้าง
ค่ะ
หรือว่าอย่างที่พี่มี่บอกไปว่าวาเลนไทน์ไม่จำเป็นต้องเป็นคู่รักเท่านั้น
ค่ะ
เพื่อนนะครับ
อืม
คุณพ่อคุณแม่ก็สามารถส่งมอบความรักได้เช่นเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ
นอกจากนี้เองครับ กลุ่มตัวอย่างยังระบุเหตุผลที่ใช้จ่ายลดลง คือมีการประหยัดขึ้นนะ แล้วก็ลดการใช้จ่ายนะครับ หกสิบสี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ มีภาคา
อืม
อ่า มีภาระค่าใช้จ่ายสูงขึ้น ยี่สิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และวางแผนใช้จ่ายนะครับ เก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ขณะเดียวกันนะครับ ก็มีเหตุผลที่ทำให้มีการใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นคือ ราคาสินค้าและบริการแพงขึ้น เจ็ดสิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ค่าครองชีพสูง สิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ เป็นช่วงเทศกาล แปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และวางแผนนะครับใช้จ่ายมากขึ้นถึง หกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อันนี้ถูกต้องเลยนะคะ คือตัวเลขที่ได้นำมาก็คือมันขึ้นอยู่กับสังคมปัจจุบันในยุคปัจจุบันด้วย
ใช่
อย่างบางอย่างสินค้าบางอย่างมันอาจจะราคาสูงขึ้น หรือของบางอย่าง บางคนบอกว่าของขวัญเนี่ย สมมุติว่าปีนี้เราได้อันนี้ ป
อื
ี
ม
หน้าเราอาจจะได้อีกแบบหนึ่งนะคะ อันนี้คือเป็นเสียงสะท้อนจากหลายๆคนจากข้อมูลที่ทางหอการค้า เขาได้รวบรวมมาไว้
ได้อาใช่ครับเป็นกลุ่มตัวอย่างเป็นกลุ่มตัวอย่างที่
อืมค่ะ
มาพูดคุยกันหนึ่งในเรื่องของวันวาเลนไทน์ทำอะไรกันบ้าง
บางคนบอกว่าแค่ได้ทานข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากับคนในครอบครัวได้ทานข้าวฝีมือแม่ฝีมือคุณพ่อหรือว่าคุณตาคุณยาย
อืม
คนที่เป็นครอบครัวใหญ่แค่นี้ก็อบอุ่นแล้วจริงๆวันวาเลนไทน์บางคนบอกว่ามีทุกวัน
ใช่ครับ อืม
มีให้คนที่เรารักทุกวัน คือการดูแลหัวใจไม่ใช่เฉพาะของคนอื่นนะ เราต้องดูแลหัวใจเราด้วย
อารักตัวเองด้วย
อันนี้
รักตัวเองด้วย
ใช่คือบางคนบอกว่าเอ้าวันวาเลนไทน์นี่เป็นวันสำหรับคนมีคู่จริงๆแล้วไม่ได้ใช่เสมอไปเป็นวันที่เรารักตัวเองได้นะคะ
ใช่ครับ
บอกรักตัวเองให้กำลังใจตัวเองได้
อืม
คือสังคมทุกวันนี้หลายคนเห็นว่าตัวเลขของผู้ป่วยซึมเศร้าเนี่ยเยอะขึ้น
ใช่ครับ
คือถ้าสมมติว่าการที่เราส่งพลังบวกให้คนอื่น แล้วก็ให้กำลังใจพลังบวกให้ตัวเองด้วย มันก็จะเป็นกำลังสำคัญที่ให้เราตื่นมาแต่ละเช้าเรามีพลัง
อืม
มี energy <chuckles>
ใช่ใช่ ๆ นะครับ วันวาเลนไทน์คืออย่างที่บอกไปว่าวันแสดงความรักแล้วกัน
อา
วันแสดงความรัก
ใช่ค่ะ
ซึ่งเราก็สามารถแสดงความรักให้ใครก็ได้
อืม
ซึ่งตื่นเช้ามาเราก็แสดงความรักให้กับตัวเองเลยอันดับแรกนะครับ
ค่ะ
คนไม่มีคู่แบบเราส่วนคนมีคู่จะไปไหนกันเนาะ
ค่ะ เดี๋ยวจริงเหรอ จริงเหรอ คน คนไม่มีคู่จริงหรือเปล่า
อ๋อคนไม่มีคู่จริงไง แล้วส่วนคนมีคู่เขาจะไปไหนกันก็ไม่รู้เรื่องด้วยวันวาเลนไทน์แบบนี้นะครับ
<chuckles>
เราก็
อ้าว
ส่งแสดงความรักให้ตัวเองก็แล้วกันนะครับ
เอามาแชร์นะคะ เอาคนไม่มีคู่ยังไม่รู้ไปไหน
<chuckles>
แต่คนที่มีคู่เขาจะไปงานนี้ค่ะน้องบาสจังหวัดสุรินทร์นะคะ
ครับ
เขาจัดกิจกรรมจดทะเบียนสมรสบนหลังช้างประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หนึ่งเดียวในโลกนะคะ มีคู่รักร่วมกิจกรรมกว่า สามสิบ คู่ค่ะ
อืม
งานคึกคักแต่ละปีเนี่ยก็จัดยิ่งใหญ่ปีนี้ก็ไม่แพ้ปีไหนๆนะคะ สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้จังหวัดสุรินทร์โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะจัดกิจกรรมให้คู่รักจูงมือกันมาร่วมจดทะเบียนสมรสบนหลังช้างประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือชูอัตลักษณ์การแต่งกายการแต่งงานแบบนี้ คือการแต่งงานหลายๆคนจะบอกว่า คือทั่วๆไปก็จัดงานแต่งทั่วไปจดทะเบียนสมรสทั่วไป แต่การแต่งงานในรูปแบบของกลุ่มชาติพันธุ์กุยหรือกวยนะคะ โบราณของจังหวัดสุรินทร์ คือการแต่งงานแบบโบราณของพื้นถิ่นของสุรินทร์นี่แหละค่ะ หรือที่เรียกกันว่าพิธีซัตเตนะคะ
ครับ
มีการจัดพิธีบายสีสู่ขวัญ พิธีสู่ขวัญหรือสูตรขวัญ โดยพ่อหมอหรือพ่อพราหมณ์เพื่อความเป็นสิริมงคล มีการผูกข้อไม้ข้อมือ โดยพราหมณ์แล้วก็ญาติผู้ใหญ่ ถือเป็นสัญลักษณ์ของการรับขวัญ แล้วก็เป็นสิริมงคลของคู่รักค่ะ
ครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังจะมีพิธีเลี้ยงอาหารช้างอีกด้วย เพื่อเพิ่มความสิริมงคลนะครับ เป็นสิริมงคลให้กับชีวิตคู่ และก็ร่วมบันทึกภาพนะครับประวัติศาสตร์ และที่สำคัญคือพิธีจดทะเบียนสมรสบนหลังช้างที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะครับ สำหรับคู่รักที่สมัครเข้าร่วมโครงการทุกคู่ สามารถเข้าไปถ่ายพรีเวดดิ้งภายในโครงการโลกของช้างฟรีอีกด้วย โอ้โห
โอ้โห
นอกจากจะได้จดทะเบียนสมรสแล้ว ยังได้ภาพคู่ภาพพรีเวดดิ้งหวานๆในหลังช้างอีกด้วยนะครับ
ค่ะ อันนี้ถือว่าเป็นงานช้างจริงๆงานแต่งช้างนะ
จัดงานช้างจริง
คำว่าช้างคือจัดได้แบบยิ่งใหญ่แล้วก็อยู่บนหลังช้าง
<chuckles> ยิ่งใหญ่
คือถ้าไปสุรินทร์เมืองสเรนเนาะ เราก็จะพูดถึงเรื่องของวัฒนธรรม
ครับ
กลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ ความหลากหลาย แต่ละปีเราก็จะเห็นว่ามีการโปรโมทเรื่องของวันงานแสดงช้างยิ่งใหญ่นะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็จะมีเอกลักษณ์อัตลักษณ์แบบนี้แหละค่ะ
อืม
ได้ผสมผสานเข้าไปนะคะ
ครับยังไงครับ ทางป้องปากอยากเล่าก็แสดงความยินดีกับทุกคู่ด้วยนะครับ ที่เดินทางไปจดทะเบียนสมรส รวมถึงทุกคู่ที่ออกเดทวันวาเลนไทน์ด้วยนะครับ ยินดีกับความรักทุกรูปแบบด้วยครับ
อืม ใครที่ยังไม่มีคู่ก็ไม่เหงานะ
อา
ยังมีเพื่อนๆพี่ๆ แล้วก็ครอบครัวให้กำลังใจอยู่
<chuckles>
วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ ขอให้ทุกความรักมีความสุข อย่าลืมรักตัวเองด้วยนะคะ วันนี้เราสองคนพร้อมด้วยทีมงานลาไปเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ